สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
มานั่งรอเพื่อนปั้นนะคะ
มาทำอะไรคะ
มานั่งรอเพื่อนปั้นครับ
ไม่ได้แบบ
เอาหิวข้าวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย สลบแล้วคนนี้สลบแล้ว คนนั้นก็ กำลังปัด Tinder อะไรก็ทำงาน นี่ก็ทำงานอันนั้นทำอะไร งง
อย่ามาอาบูลิตี้ฉัน my friend
พวกนั้นก็ทำงาน ฟ้า ฟ้า น่ารักมาก ฝัน
รีวิวสาขา my friend รีวิวสาขา
รีวิวสาขา
รีวิววิชาปั้น
มา
รีวิววิชาปั้นวันนี้นะครับ
รีวิววิชาป้านเป็นไงคะ
วันนี้ก็วิเอาเล่า
ว่า พูดคนละคำเอาคนละคำ
เอาฉันไม่ได้เออ
สนุกค่ะ
ใครโอ๊ยเอาไม่เอาไม่ คิดว่าออกก็จะแบบ
เอาใหม่นะ เอาใหม่
เอาเดี๋ยว
ไม่เราต้องพูดก่อน
อีปอมมันคิดยัง
เปียอะไรแบบเนี้ย
เร็วๆ
อีแบมมันคิดยัง
พูดว่าอะไร
รีวิวสถานีเป็นไงปั้น
รีวิวสาขา
ก่อนมึงไปจบที่คำว่าเหนื่อยนะ
บอมจะทำวันศุกร์
ไม่กูจะถามเพื่อนคนอื่นก่อน
เหนื่อยวันเดียว
มึง
ทีละคน
ฟ้า
กูคิดไม่ออก
ฟ้า รีวิวสาขาขอคำเดียว
ขอประโยคนึงก็ได้
เนี่ย เออไม่ให้กับงานปั้น
ให้กับมันปั้น
อืม
เหลือมาก
ฝัน
ค่ะ
<laughs>
โอ้ อะเป็นโน
วันเดียว
ดี
สนุกมากๆเลยครับ
แดม
อืมอร่อย
ปอน
เหนื่อยวันเดียว
สู่สงสาร